สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official มีพี่น้องหนูเพิ่งสังเกต เพิ่งสังเกตว่าเนี่ยมีชื่ออุ๋งอิงอยู่ตรงนี้ผู้ใดล่ะมาติดพี่น้องหูบ่ค่ะ สาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงปะจ๊ะอยู่ข้างรถสิบสิบล้อบ่ หนึ่ง หก หกล้ออยู่ข้างรถหกล้อค่ะพี่น้อง เขาก็เห็นว่ามีมีชื่ออุ๋งอิงติดข้างๆไปเบิ่งกันนะ รถไข่เนาะคันนี้ รถใหม่ตัวนี้ รถคันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สำรวจค่ะ จะไหนไม่ซื้ออีหล่ะ รถคันใหม่เลยตัวนี้ ไม่มีป้ายทะเบียนเลยตัวนี้ สิเบิ่งเลขอยู่ไสซั่นเอา <laughs> สิเบิ่งเลขอยู่ไสซั่นติ รถคันใหม่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาติดอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเพิ่นว่า นึกว่ารถอุ๋งอิง นึกว่าอุ๋งอิงออกรถสิออกนึกว่าอุ๋งอิงออกรถหกล้อ อันนี้อีกคันหนึ่งคันใหม่ ตอนนี้คือว้า ทุกคน รถวงหนึ่งวงสองค่ะพี่น้อง วงหนึ่งวงสอง บรรยากาศค่ะพี่น้อง ป้าดกูเปิ้ลเดินมาค่ะลูก มาแล้วครบแล้ว ทีมงานลูกชายแม่บุตร ครบองค์ประชุมแล้ว
อันนี้ร้อยเอ็ดใบ
มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นยังไงถือหอมแก้มบ่หมู่บ้านนี่พี่
ฝนตก
บ่เจ้าถือหอมแก้มบ่
คืออยู่
หอมแก้มฝนตกเบิดคืนเลยย่าว่า
ตรงนี้ล่ะ
ถืออยู่แม่นบ่
เอก
ฟันบ่
ฮะ
ฟันเปียกบ่
ฝันบ่
บอก
ตีไว้ไม่ที่ฟันเปียก
ถือจนได้ค่ะพี่น้องค่ะ
แม่นครับ
ถือหอมแก้มนะคะ
คือคนไหนครับ
แต่ว่าพอบ่ได้ค่ะเกือบถึงตีนแล้วหมู่บ้าน
เรียนอะไร
แล้วเกือบยันนะว่า อย่านะคะอย่าเล่นกับระบบนะคะ
อย่านะ
พี่ยาวมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะพี่ยาวโดนหอมแก้มไป
ใช่
รู้สึกว่าฝนตกทั้งวันทั้ง
การ
ใช่คนลุก
คืน
ต้องการจะเปียกเจ้าวะเนี่ย
ด้วยครับ คนคิงลุกเลย
ไม่ได้กินแล้วดอก
เพราะถ้ามันข่อยเป็น
มาที่สูง
ถ้ามันผมเป็นอันหน้าโน่นะ
เออ
ผมนี่ว่ากอดเพราะว่าตอนตอนนี้ผมเบิ่งคลิปไปหน้าโน่สิกอดว่าการก่อน
เออ
แทนที่โลปากเลยหรอก
เออ
ทีนี้
เอาใส่เพลงลำ
ผมว่า
ก็ตึกเตียงอีกนิดเดียวครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่งกันนะ
อร่อยไหมกินข้าว เอ้าขึ้นน้ำตาไหล
ไล่เตะกันกับพี่น้องไปตีหัวพี่ยังนี่
ขึ้นน้ำตาไหล
มันหอนบ่
โต๊ะครับ
นี่แหละค่ะพี่นาโน่ได้รับคำถามไหมคะต้องครบหมื่นผู้ติดตามก่อน
ไปมาหอม
ไปต้อง ก่อนมาหอมสองพันมันเดเดโพดมัน
บ้องไผ่มันขามเครื่องกระไรแล้ว
อันหาพันเหรออันหาพันหอมแก้มเบน
เออ โอ
ฮะเกี่ยวอย่างกัน
้
คนเกี่ยวดิ
เกี่ยวแล้วเนาะ
เออ
เอา
ตามสเต็ปไปแล้วเนาะ
งาน
เอา
อันเพิ่นหมื่นหนึ่งอ่ะเจ้าหาพันเนาะ
จะ จะ ดีกว่าดีกว่าไปแอบมากน้ำหวาน
โอเค โอ้ย
ฝากถึง
หน้าโน่นี่คือได้สดๆเลย
พี่ พี่นาโน่แบบว่าต้องมารับสารจากพ่อกันใส่ต่อดิ
ได้ได้ลูกพร้อมได้ท้องนะ
ที่
อืมขั้นครบหาพันคนพี่นาโน่ต้องมาหอมแก้มพี่
ลูกยังก็
เอา
เบนก่อนเอาแล้ว
เนี่ยแทนลูก
ถึงกับเครียดเลยเกือบเครียดเลย
เตรียมตัวเด้ออีกพันกว่าคนเนี่ยนะ
ฝนถือว่าตกบนเนาะ
เอาคือบ่ไปสุดยังไง
โอ้ย เดี๋ยวพี่แปลว่างเลยตัดสินใจ
เอา
พร้อมแล้วค่ะพี่น้อง
จะคุยกันบนชัดเจนไม่รู้จักกัน
สิไปธุระธุรัง
ไปธุระก่อนไปธุระก่อน
วันนี้วันพฤหัสวันศุกร์ว่าเมื่อวานเหรอแม่เอาวันศุกร์ก็มีผลไม้บ่าย
ไปนั่งกินเขาว่าหันไหมถ้าเจ้าอัน
โอ้บ่ายตั้งแต่เมื่อคืนคืนวันพฤหัสเนาะ
ถ้าเจ้าอันอันย่างมากโทรศัพท์มา
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลอันโน้ตที่รักตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลเอ้าเราตอนนี้สุข่อยอยู่ใส่สันดิอยู่ร้านแนวกินอยู่โรงพยาบาล
นี่แม่เอาถือเบิ่ง อาจีบอกให้ฟัง
โทรผิดว่ะ
บัว
บอ
ผู้ลาสร้างเขาอยู่นี่ละร้านใกล้ๆนี่ละบัดนี้มันมีอันผู้สาววัยรุ่นสองคน
เออ
กับผู้งามอยู่
เออ
สั่งเบียร์มากินกับอันกับเขาวนั่งอยู่โต๊ะข้างหน้าลากับมีสั่งเขากับพี่เล่กำลังนั่งลง
เออ
สายเขามาฮัลโหล
เจ้า
ค่ะพี่รักตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาลเพื่อนแล้วกูอยู่ใส่ตอนนี้กูก็อยู่
กูอยุใส่กูเป็นไผมาติ
คืออยู่ร้านเขา
เขาอยู่นี่แม่
คืออยู่ร้านเขาคือว่าอยู่โรงพยาบาล
ที่รักเขาอยู่โรงพยาบาลมาสั่นแล้วป่ะเอ้าแต่ข่อยอยู่ใส่ตอนนี้
พอยุใส่ข่อยเป็นไผ
ข่อยเป็นไผ่ข่อยมาอยู่ใส่นี่โรงพยาบาลก็เลยงงว่ากันหัวอักหัวมาสั่นก็เลยโอ๊ยตัวค่ะก็เลยว่ะอย่า
แดดห่อนเนาะ
ที่ร้านอยู่โรงพยาบาล
หาเฮ็ดเด้อพี่เล่เป็นจังไดก็อย่าหาเฮ็ดเด้อ
ตีตัวบ่พากันหัวขึ้นเนาะ
มานั่ง มานั่งกินเบียร์
พี่เล่แล้วสิหัว
ตั้งหัวขึ้นเขาก็สิอายเติบอยู่ได้นั่น
เอาอยู่ตัวข้างหลังเขาเดี๋ยวหน่อยอยากหัวแหม่
เราอยู่โรงพยาบาลไว้ค่อย
สรุปตอนนี้อยู่ร้านอาหารตามสั่งคืออยู่โรงพยาบาลมา
ตัว
ที่รักอยู่โรงพยาบาลวันที่นั่งกินเบียร์อยู่
นั่งกินเบียร์กับเขา
ผู้หญิงผู้ชายเหรอ
ผู้หญิง
เออเออเลิศเฮ็ดดีเนาะ
ข่อยก็หัวอักหัวกับพี่เล่พี่
ผู้หญิงสิ
แม่น
เก่งมากเลย
ฮัลโหลที่รักตอนนี้เขาอยู่โรงพยาบาล
เขาเขาอยู่โรงพยาบาลเลยวะเอ้า
อยู่โรงพยาบาลเลย
กูอยู่ใส่
คือนั่งกินข้าวอยู่วะ
นั่งกินเบียร์อยู่บ่นั่งอยู่โรงพยาบาลติ
กินอ่ะเอาน้ำเองก็เป็นหรือเปล่า
ป้า
เอาไว้อีกอ่ะ
ป้า
อืม
ขอบคุณครับ
รายการ
ไอ้เดี๋ยวก็มานั่งหางเคียงขอแน่จ้ะ
สั่งสมุกของยังมากินเขาก่อน
ไปไปนั่งนั่งอันพึ่งอันเด้ออันนั้นเด้อมันเป็นนำตัวส่วนตัว
เออ คนยโสคือกัน
หอมแก้มกะหอมแก้ม
เราสิขี้เดียดละ
หอมดู หอมดู
บัว
เอามาอีกแล้วเอามา
เราสิมากละ
บ่
อีกแล้ว
ว่ะแต่แห้งกินเฉพาะตัวละมันก็หอมกับหวนอยู่แล้ว
เอา เดียวเลย
สุดยอดไป
เอาแล้วมาเรียกแล้ว
บอกพี่น้องไปว่าที่จริงแล้วนะการอาบน้ำบ่อาบน้ำมันเป็นคอนเทนต์เจ้าบอกไปว่าข่อยตัวจริงหอม
ยอมรับสา
อุ้ย
ยอมรับซะ
ยอมรับสาว
ยอมรับว่าอย่าง
นะ
เหม็น
เอ้ยบอกความจริงอ่ะ
ยอมรับว่าอย่าง
ยอมรับว่าบ่อาบน้ำ
แมนแต่ว่าว่าอาบน้ำต้องไปตัวเพิ่นดอกเพิ่นกับหูมันล่ะ
เจ้าอย่าไปอ่ำเพิ่นมัน
เอาบ่
เอาไป
เอาเออทำไมกันนะ
เขานอนมันเสียงดังเนาะ
ทำไมกันนะวันนี้
บ่เว้นบ่เว้น
อีพอตื่นแล้วพอตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหลือแต่สิละสดิบ
นี่หาคนเท่านั้นเด้อบ่เกี่ยวกับเฮาเด้อ
ป๋อมแปมเว้นยาพวกพ่อนะมา
หัวกะมาเด้อ
เสียงดังมากเลยอ่ะ
ยังดังมากเลย
ไปคาบไม้บรรทัดนะ
อย่างเงี้ยหมู่บ้านนี้เนาะหมู่บ้านเองมวนค่ะก็
เออเหมือนว่าพอนวลอยู่ใส่เนาะพอนวลตื่นไปนอน
ดังกัน
แล้วตื่นเหรอแล้วลงมา
รอค่ะไปรอค่ะ
หมู่บ้านเองมวนกัน
หัวจะไปเจ็บท้องเลี้ยงผู้ใดเนาะเลี้ยงต่อไป
ได้มวนทีเดียวเท่านั้นล่ะ
แม่บูดต่อไปเลี้ยงแม่บูด
โอ้ยหัวเว้ยบ่มีแนวถามหรอกแม่
แล้วควักกับหัวติลอยเลย
ควักเข้าหัวจนว่า
ปวดปวดปวดเรื่องคุณหนึ่ง
ถ้าหนูกับควักเข้า
เออ
เป็นตาเออสามอยู่
หัวนั่นน่ะเนาะ
เออ
ควักเข้าหัวแล้วก็
จะพอใจไหม
ว่าใจนะ
โว้ยเสียรถแล้วหัวจนนั้นแล้วไห้เนาะ
ควักบัดใดเฮากระหมูกใส่ดังเฮาก็ตายใจจะขาด
อยากได้กล้องวงจรปิดหมู่บ้านดิวะ
พอการใช้แล้วก็ยังคือเนาะว่าพี่น้อง
เปิดลงเสียง
พี่น้องมันเป็นคลิปลับค่ะพี่น้องมันเป็น
มันบ่มี
ยี่สิบบวกพี่น้องฟัง
บ่มีคลิปบ่มีคลิป
แมนค่ะแต่ว่าอยู่ในกล่องจอปิดสมมติว่าสอดสอดแล้วจ่อบนห้องสอดก็จิหัวคนเนาะเนาะหมู่บ้านไหม
ขอกล้องวงจรปิดเด้อ
อ่ะป้าแป๊ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโคตรบอกค่ะพี่น้องค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
โอ้ยยัง